ส่วนมันกิจกรรมความเมนต์ท้งที่76วันที่1 8มีนาคาม2568 EP ที่นี่นครับ3ค่ะบัดน,นี้ วันที่18มีนาคม2568เป็นครั้งที่676ที่ข้าพเจ้านางสาวนาค้องวณิชกุณชายคขอนทวารเสียงสวัสานพรยาพยระสุภาพบุร,รุษและมุน,นต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาทำมุบูชาสังฆบูชาและอัญเชิญญบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอทิดของ,งข้าพเจ้าทรงพระเมตต์มีสติและดึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยขณะเนปะีนัชนะในบุตรอย่างตอนนี่ด้เทอร นทีนึ่สุจุมนิพดาะสะมันตาจักวารีสุอัตลาคชันตูเทวตาสทธรรมมุนีลาเสุนันตสังฆโมกขังสักเคกามีจารุเขี่กีคาราตเตจังตลิเควิมาเนีเปรธาเทศจกามีจารุนาคะหะนีหาวะตุวิหิเกเตภุมมาจายันทุเทวาชาลัทธาวิชมียะฆะขันธ์พรนาคาติทันตาสันติกยังมุนีวะวะเจนะขะสทวุมีตนันตูธรรมะโซนะการุอย่างันตาธรรมะโนะการุอยัมันตาธรรมะโนะการุอยัมงันตา บทที่สบทบูชาพรนตนาใตอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิพุทธิยามะอิมินาสกาเลนาธรรมังอภิพุทธิยามะอิมินาสกาเลนาสังฆังอภิพุทธยามะบททีสามบทกราพรตนาอรังธัมมัตบุามพุทธะามตังฆพิวาเทมิสมาาระทูปก็เขตาธรรมุธรรมันานมิกปฏิปันโนก็เข้าตวใวานโรานนงนามิบทที่สี่บทสอนธมะการเจตีฆาถานะมุตตะพาเข้ามตุอรหันตตธรรม ตัวตัวนมะสมบรศาสร์ธมตาสตร์ะัตรวตัวธมะธรมบตรศาสตร์ทห้าบทสดไทสระน้คำนาถาพูดังสะนกามีธรรมสระนัจามีตั้งทาังสระนจามีตุติยมีพูทางสะนกามีตุติยมีธรรมสระนกัจามีตุติยมีสองคังสะนามีตูติยมีพูทางสระนกามีตูติยมีธรรมะสระน้จามีตติยมีคังังสระนามี นทที่หกบทสวดสัจจคินิยคานที่มีสนาอัญพุทโธมีสนาววังเอตนาสัวัตเธนะสุทีมีุสัทานาที่มีสนาอันยญ์ธรรมโมมีสนาววังเอตนาสัวัเนะสุีมีพุทุศัทานาที่มีสนาอันยังัภมมีสนาววังเอตนาสัจวัเธนะสุทีมีพุทธัทาบทที่เจ็ดุธานสติติปิโตะควะละมัมมาัมพุทโภวิชานะนะซัมปันโมโตโลกัวิทุอนุตตโลภูริจธรรมีาานะมติ ที่แปดธรรมารุสติสมากาตัวพระรหันทโมันที่ที่กลัวาริโกปัสโกปนัญญโกปัจจตังเวทิตาโกวินยุหิตที่ิก้าสังฆารูสติ จิตปันโนเขคาเข้ามาตสาวกะสังผูจิปปิปันโนเขคาเข้ามตสาว่กสังผูยาญาจิปันโนเขคาเข้าตสาวกสังผูยาสามีจิตปโนเขาเข้าตสาวกสังผูยาที่างจตานิปริยุคาอิอาปริุคลาีสัเข้าวะโตสาวกะสังผูหุเนยูปาหุเนยูทักกิเนยยอันทลีกะระเนยูโนตะังนะเังโตะ้ตบทที่สิบตนาสวด สัพพุตานิสมาคตานิภูมานิวายานิอันตลิกีสัตถีปุตานิสมนาภวันตุอาทุเป็นสกัจจาสุนันตุภาสิตังตัสมาหิปุตานิชานินถาสัเพเมตังกัลุธาอุนสีญาปชายาธิวาจราตโตจายหาลติเยภะลิงตัสมาหินีลักขะถาอมมะตายังกินจีวิตังนิทวาหุลังวาสัเกสุวายังรัตนังปณิตังนะนุสมังอติตถ้าคาตีนะอิทามปิผูเตรัตนังปณิตังอิเตตเจสุตงตุขายังเวลากังอมมะตังปณิตังยถาจักขาจักยมุนีจ นาเตนะคะมีสมัส er ินติธรรมปิธรรมีละตนัารณิตาเอเตปเตนะธรระหงสถูกยามผู้สติโทบริวันนั้มีส um ุจริตมาที่มานันตะตะลิเกตะลิกันยะมาหุสมารที่มาเตนะสมุนะวัดนาบุชตะสติมธรรมปิธรรมีละตนัณิตาเอเตปเตนะรมะหงต์ถูกมีปุกคลาธัตตังผัสตานจตานิเอตานิยุคาาในหติเตตะคินยาสุปัตาสาวาาเอเตปุทิม นานี่มหาภารณีอิทามปิตังเนะตานังปนีตังเอเจสเจนะตวนิตกเยสุกุตามัณสาทัตเนนิกาเมนููตมัสมนามหิูตมนาสาสะนมหิเตปฏิปตาอันตังมุหะทามุานิโพติคูชมนาอิทามปิตังเขนะตานังปนีตังเอเจสเจนะตวนิตกเยติตะกีโมปัะบิงติโติยาตุภิวาเตภิานปะกัมปิโยตุวะมังสุสังธานิโยอยะสัจญานิอเวจะปัสสติทมปิตังเน แต่นวันหกเยอิยสัจนิวิภาวัยันติทำมพีงละปันเยนะตุเทติตานิกินจะปิเหุติภุตาปมตานาติพวังอัตธรมมาที่ยันติทำมพีทั้งเกละันนังปณีตังเิเตตเจนะทุหตัสหวัสสันะสามปทายะตายตุธาตะยัสุธรรมมาเชหิยาระวันติสากยวิธิสากยวิ สักกายะทิฏฐิวิจิจิตตังจะตัสสีลปตังวาเปียทะติกลิจิจะภูหะปลายหิจาวิปัมุตโตจะจาพิธานานิปภูมาดูมีธรรมเป็นตังเกิดแล้เก็นำาเลียตังอิเจตเจนะตวัติขงจุติจารโกัมมังกโลติปปะตังกายเยนวาจายุพาเจตฆาวาปภูมิผู้ตถาปฏเจตายะอภควตาสิสะทัสโุตตาอิทเปิขังเทิดล้ก็นำไปเลี้ตังอิเตตเนะตรัติ พระกุเพะาผู้ตักเกิมานมาตระรมิทเะังธรรมวังเทสยนิพานาเมงปรมายะอิจังปิรเระตนะนังปนิตังเอเตนะตัดเจนะตวติมุตุวัลุวันิวทุวัลาหุอนุตตะลุธรรมะวังอเนสย์มีทังปิบุตเระตนะนังปนิตังเอตนะตัดเติมุตชีนางปุรานังนวังนาจีธรรมบ่าังวีรจิตตายาติเกวะบัณิตเซกีนะปิชาอเวลุมิันธานิพันติทตยาาายทิุยตังปิางเตัปิตัง

บทที่11อาตานัตยาปริตลาบุตยอสัพพนเข้าไม่ิมุตโตสัพพตารวิโตสัพพะเรวมติดกาโตัวตนิบผู้โตจตัววาวาะว่าพิติโยวิบัติันุมวินาตังตมาเตว่าวัลายโยสขีทีคาโยภพาพิวารทะระวิาตะว่าขาปจายทโนตัาโลธรรมวะธมทีอายุวันังสลาที่12อธิตฐานพญาสูตเอวามีุตังเงแตขายังคว่าขยายาวติขยายสสัทิงวิภูร หะอาเซนตัตตระโคปะคะวะพิคุวะมันเตสศีสบพังพิทเวทที่ตังกินใจพิทเวสะกังมันเตงจักคุพิคเวที่ตังโกตาที่ตาจังกุบกคุบุญญานาที่ตังจักขุปะโสอที่โตยมปิดทางราโคะัสสะปัญญาอุปัติเวทชี่ทังพร้วะตุังวาทุก้มกังวาตามปิที่ตังเกีนะอาทิตยตงอาทิตตังราขะกีนาโักกีนาโมหกีนาอาทิตังจาติยาจารามะรนยโเกหิบริเทหิสุเกหิโระไรติหิปยาติหิ ตังกันทตัางสัทธาที่ตงมัญญาณนางที่ต่งับปะวีตััปทังโวตัปะตยาอุปตเตวิยัางสทังวะทุกขังวะทุกมากุงวะตัมปิท่ตงเกตัางที่ตังรักกินาตุกตักกินาหกกินาที่ตังชาติยาชาลามอนีเนตเกหิริเกะเวหิโตเกะหิคมนัเกหิปัญญาเหิที่ตั้งทิพยธปมิขานางที่ตัางคันธาที่ต่างคันแะวิญญาณนางที่ต่างันขับปัตตุ้วที่ตัวนันไปทางคันาละตับปัตต เหตุผลเทวิหิตโอเคเหตุผนาเหิตปัาเสหิตทิฏฐันติมุธามิชวหาระอธิษฐานละตาอธิษฐานะชวหาวิญญาณังที่ครั้งชวหาสัพพะโสนั่ที่ตัวยำปีครั้งชิวหาสัพพะสัพพะติยาวจะตีเวทีต่างทุกคังวัทุกคังวันทุกคังวัตางเปลี่ยนที่ตางเกณฑ์ที่ตางที่ต่างลาขั้กีนารูตกีนารูขกกีนาที่ตางชาตยาชาลามะไม่ได้มีนะโอเคเหตุผลเทพวิหิตโอเค กายูท ga th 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 ี่โตภบทัาที่ตากายเป็นวิญญาณังที่ตาการทีสัพพโสที่โตยังเป็นทางการีสัพพะสััญญาความติเวทีต่างตุขาวตุขาวะตุกามตุขาวตามเป็นที่ตัางเกณฑ์นที่ตังที่ต่งละัที่นาโตตังนทีนาบุที่นาทีตังชาติยาชามนังโตเกหิบรทเวหิโเกหิุญญาเวหิเติปิามิมนุที่โตทำมาที่ตามมนวิญญาณังที่ตางมนษัพพโ ที่โตยามไปทางมนุอยาสพพะสัพจาอุสีเวทีทางสุขังวาทุกขังวาทุกขังวาทัตท่ตังเกนะที่ตังที่ตังกรตะกนตักินมกทีนาที่ตังชาติญชาลามันเนีโคเกหิบริเทเวหิผู้เกหิคมนาเหิปุญญาเจหิี่ทัทวามนี้อกังปตังที่วีสุตวะอาลรับกุตะกุก็มีสทนิพินติบุกเยสุตีนิพินติตะคุุญญาในตีนิพินติตะคุสัพพะเตตีนิพินติยามปทางตะ ම ෙ ප ේ පි ප ති ො නන්නේ පිණ පි ො සපතේ පි පිනති යම හන්ක ප ප ිය ඔප ේ ද හුහන්ව න්ව ොතු ංවතත් පමින්තින පිනැති. ขานั้นมปีนิพนิติขันเทปีนิพพิติขานั้นวิญญาณในปีนิพพิติขันั้นรัพพติปีนิพพิติยามีทางขานั้นสัตัพติยาอุปจติเวทีทุกครั้งวาทุกครั้งวาทุกครั้งวาทุกั้งวาแต่มิปีนิพนิติชิบหายาปีนิพนิติแุเทสปีนิพนิติชิหายวิญญาณในปีนิพนิติชิบหาสัพพติสปีนิพนิติยามีทางชิายสัพพติสัพพติยาุปติเท กตัญญูกตัญญูไว้ที่ต่างทุกคั้งวาทุกครั้งวาทุกคั้งวา่ทาุกั้งว่ารียิน่นจด นะมาเสียง็นพินิีทำนิุปีพิีไม่อหนยงานในปในพิ่อ้ทางสัตวนพินัไม่ทางโนสัตตะะาวกัจจิเวทีตทางกับขงวาทุกข้างวาทุกข์ขังวข้างวาก็คปีในพิิีนีเป็นทางวลตีเวลาคานิจิตีม์แต่นนี้ม่จะมีตี่นอมุงตีชืนักถัดิีกตางธรรมาเนี่ยต่างก็ได้ยนังนาปะหลังอิจตัจวิธานดีที่นจว่าเข้าว่าอาตมานาเตปิ้กภูเาบ้านโปภารต่างๆโราถญทีว อาเสีหนตจันีิมติโติโมติตุสามนะตระลักนสุตังเอวัมมีสุตังเอกังตระมยควพารานืตยังเหาติอิทิปฏิเนมิทายะตัตะลัโขปะคะวาปัญจวัคคีเยปิูวมันเตปิปิวปังทุกขเมีะตังบุารูปัญจทางพุทโธอัตตาพุทธิสานะยีทางรูปังอภัตตาญาตังเตยาะปิตจัรูเเอวัมีรูปังหุตเอวัมมรูปังหุตุเอวัมมีภูปังมาหุสีติจะสมาจะโกภิกษณ รูปปงัรมลูปงอปทายาตังวัตินาจะรับปติเอวัมินปางฮงจุเอวงมินทั้งเอวัมิปางมาฮงติจิวิทนาตาัวิทนาาหีทางพิกเวอาพุทธานายทางวทนาาตยัต้งรัตวลจะวิทนายาเอวังมินวินาณงจุเอมนวามาฮติจจะสมาตะโคพิกเววิทนาาสมาวิทนาอปาทายะทั้งวัฏินาจะติ วิทนายเอวังมีวทานตุอวังมีวิทนามาหุติจิตสัญญาณตาสัญญาจะงหินตาพิฆเอัตาพิภะตานทางสัญญาปายาตังวัตตยะและพิจาสัญญาะเอีวังมีัญญาหงตุอีวังมีสัญนามหุติจิตสัญญาตหุิพิเสัญญาตาตาตัตาตาตัญญตาตาตาตตาตาตตตตาตาตาตตตาตาาาตาวาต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 ตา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 ตติตังา

ติจะทมาตควาิกวิญนงนาตาต่มวิญญาณนงอยท่ยัสังวตตินาตาลกติวิญญาณีององวิญญาณงโหตุเอวถเองวิญญาณังมมติตังกินวิญญาิกวิรูปังนิจังวานิจังวัตนิจังพันตยัจจังทุังว่ตาทังวติทุังพันตยัันิจังทุคังวี่ปรินาวม่ทมังกานำตง ตุงเอตังมะมะเอศุขอมตะมีเอศุลเมียตาจินุเฮตังพันเตตังเก่งมรดสถานพิฆมีวิคณานิจาวานิจาวาตินิจาวันเตยาปานานจังทุกขังว่าตังสุขามวติทุกขามพันเตยาปานานจังทุกคราวิปัิญาปะธรรมมังกาลังโนตังยามบุรุษผาติตุงนิตังมะมะเอศุขอมตะมีเอศุลเมียตาจินุเฮตังพันเตตังเก่งมรดสถานพิฆมีสัญญานิจาวานิจาวาตินิจาวา พันตยนาฏิตังุั้งวนามาทำมังกรลังวุตังทำปปติปุงเจังมะมเอสว่ามอตมีอัตตาทีหิังเตางกิงมณฑาริภวตังกาลาิจาวานิจาวเตนิจาพันตยนาิจังทุกัวาตังสุ่วาติงงพันตย์นาิตังุังวนามาทำมังกรลังวตัทปติปุงเอตังมะม่าเอฟส่มันจะมีอตัเมตติน อักินาคุวจังมาังมาเนงพันเตยบันไดจังลูกังมาตารุขังมาเทีพันเตบันไดจังลูกังมีตรลีามิมกลังเมตตมีิตงอจมมะอิมีอินสุมอัตตินิจังพันเตตาสมาติหาพิกุวิกินจีรปังนิจนาดีตาคัจจุบันนาอาจจะตังวาไ็ิทาวาภูรานิาวาสุมังวาหินาวาปนิทาวาันตุลนันทิเกวาสัพพังูกังนังามะในสุขารรมะสมิามิโมีอัตติโนต อวมีตังเัพังสมปัญญาททังยากาจีวินาติตานัุจุปปนาอจะตังวาพิกขาอุราลกาวาุมาวานาวาปนิาวายาทุเลสันเกวาสัพพาานาตังมะมะนิโรมาจมีนามีสุวตติเอมีตังนัพุรังสมะปัญญาทัทธังยากาจีสัญญาติตานัุุปปนาอจะตังวาพิกาวอุราลกาวาสุมาวานาวาปนิาวาทุลสันติเกวาสัาสัญญาตังมะมะนิโมาจมีนามีสุวรรติาอง

นันทูเลกันตวาับพังมีนานางมีตังมามะนีโสงละมินะมีโสมีณมีโสอัตาติเอวมตังยะธาผูตังกมาปัญญาธาพัง เอวังตังที่กรมีสุตบานิสามกูรูปติมปนเนติวนายาปินเนติทนยาปินเนติทังกาลสุปีนเนติวิญญาณตมิปีนเนตินิเป็นทังวติวิราคาวิติวตมนุตมิติยาหติกีนาชาติวิตังพมันฉริยังกะตังกัยังนาพลังอิจตายาติานาติติอิทามโมตัปปะว่าอัตตมนาติ อัตตมนาเป็นจักวิคิยาพิคูเราะเาวาดตัพาสิตังมาไปดันทุงอินทมินจะปนาอุญญากระณามิปัญญามณีเป็นตัวิคิลานพิคุนังอนุปาทฐานยาอาสาวีหิติตานิเวศุติณสูติ